ความเสี่ยงด้านภัยพิบัติต่างๆ เป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กับเกษตรกรมายาวนานนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่กลุ่มเกษตรกรเนี่ยไม่อยากจะเจอเลย ทางรัฐบาลเองก็มุ่งหวังอยากเห็นเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะได้รับผลตอบแทนจากการผลิตที่ทั้งมีประสิทธิภาพแล้วก็คุ้มค่า และก็ได้เล็งเห็นแล้วว่าการทำประกันภัยนาข้าว เป็นสิ่งสำคัญที่ควรจะต้องมี โดยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้จัดทำโครงการประกันภัยข้าวนาปีจำนวน 21 ล้านไร่ โดยมีวงเงินอยู่ที่ 2,300 กว่าล้านบาทเลยค่ะ ผู้ที่ได้รับประโยชน์จากตรงนี้นะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มเกษตรกรที่มีการกู้ยืมสินเชื่อจากธนาคารธกสนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมีโควต้าอยู่ที่ 15 ล้านไร่นะคะ ซึ่งเบี้ยประกันที่ได้เตรียมไว้เนี่ยจะอยู่ที่ 124.12 บาทต่อไร่ โดยตรงนี้ทั้งทางภาครัฐเองและธกสเองเนี่ยจะเข้ามาช่วยจ่ายตรงนี้ ก็หมายความว่าเกษตรกรเนี่ยไม่ต้องจ่ายอะไรเลยค่ะ และกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มเกษตรกรที่ไม่ได้เป็นลูกค้าสินเชื่อของทางธกสนะคะ ซึ่งทางรัฐบาลเองเนี่ยก็จะยังคงช่วยเหลือเกษตรกรกลุ่มนี้อยู่นะคะ แต่ถ้าถามว่าจะช่วยเหลือเบี้ยประกันอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ที่มีการทำนาอยู่ค่ะ ถ้าพื้นที่การทำนานั้นเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ ก็จะได้เบี้ยประกันที่ต่ำลงมาหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่ำเราก็จะได้เบี้ยประกันที่สูงค่ะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมีความเสี่ยงอยู่ในระดับไหนนะคะ เกษตรกรกลุ่มนี้เนี่ยต้องไปลงแอปพลิเคชันที่ชื่อว่ามะลิซ้อนค่ะ แล้วก็ไปกรอกข้อมูลว่าจากประวัติที่เคยมีมาเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเคยเจอภัยพิบัติประเภทไหนมาบ้างนะคะ ตัวแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็จะประมวลข้อมูลออกมาให้ได้ว่าพื้นที่ของคุณมีความเสี่ยงระดับไหน และจะเป็นตัวที่มาประกอบการตัดสินใจว่าคุณจะได้รับเบี้ยประกันอยู่ที่ระดับไหนค่ะก็อันนี้ก็เป็นโครงการดีๆนะคะ ที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ออกแบบมาเพื่อช่วยให้กับเกษตรกรชาวนาทุกคนนะคะ ยังไงถ้าใครก็ตามนะคะ ที่สนใจเข้าร่วมตัวโครงการประกันภัยข้าวนาปีนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเข้าจากทางสำนักงานเกษตรจังหวัดได้เลยค่ะ